อยู่ไหนวะ
นั่นเพื่อนมัก
Watch out!
นี่ไงมาให้แล้ว
โอ้ไก่
ก็ดูแล้วกัน
เอาไอ้ที่ไม่ยิงไม่เข้าตัว
มันกระจอกนะ แต่ขอขึ้นมาได้สบายเลย
Help!
เจ็บหายเพื่อนโดนแล้วไปเถอะเดี๋ยว อ๋อมีตะขอชุดได้อยู่ ทันหรือเปล่าวะเนี่ย
อย่านะ
เจอสี ทองเร็ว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 16
Thank you.
วิควิกควิกควิก10 วิ
I'm recalling a teammate.
โอ้ยทันอยู่
Thank you.
นั่นแหละ
Someone has been here.
ดีมาก กูวิ่งจะถึงแล้วเหมือนกันนะ ตกไปที่มันเลยเพื่อน ยัดตุดแม่ง ข้ากำลังไป
ไม่มีแล้วมั้ง
อยู่ยังอยู่แหละ
Watch out!
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
I got supplies.
น็อกปะ
Help!
เฮ้ย
Awesome.
ชุบเลยชุบเลยชุบเพื่อนก่อนเลยระวังบ้านใหญ่มา
ตัวที่เลย
ปาควันนะท่านของปาควันด้วย มาละเห็นตัวมาละ มาฝั่งนี้
Enemies ahead!
เขียนลงบ้านกูเฉยเลย
Thank you. Thank you.
เชิญตัวอยู่นี่ในบ้านเนี่ย มาให้
Enemies ahead! Thank you. Thank you.
เชิญตัวอยู่บนหลังคาวะ ตัวอยู่นี่นะ
Enemies ahead! Enemies ahead!
เชิญตัวอยู่ในนี้
กูยิงนอกตัวหนึ่งว่ะ
ตาย
ตายแล้ว
นี่ข้างบนตัวหนึ่งบนบ้านกูเลย ไม่รู้กูอยู่ข้างล่าง มันนอนอยู่นะ ระวังนะ อยู่บนหัวกูเลย ทำอะไรฮะ อย่ามาซ่าทำไม่ถึงนะ สุดท้าย ฮัลโหล
Watch out! Help!
เสียงอยู่ข้างบนเลย ว่ะ
Watch out!
เรียบร้อย
อ้าว
เนี่ยกูนอนอยู่
ไปด้วยเหรอเพื่อน
We're the best.
อ๋อสกินน้ำแข็ง เอ้ย อยู่ไหน
อ้าวบูสามตายเลยโทษโทษ
กูซ้ำไม่ได้ตายฟรีไว้ตายเพื่อชัยชนะ
หนังแขนด้วยไอ้ที่หนังแขนตาย
นี่ไงไอ้เหี้ยอ๋ออันนี้มันบังอยู่ แม่งเลเวล7แอบยิงสัตว์ กระจอก
เอาเรื่อยๆเจ็บ
เลเวล7จอโอเค